ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนบางบอนห้าซอยเจ็ดนะครับ มาชมพระ
แผงหลังกำแพง
พระตาสารนะครับ
ภาษาเนี่ย
หรือว่าเสี่ยสารนะครับ
ครับ
โอ้หลวงพ่อพัด
หลวงพ่อทองมีนี่ รามณีมี สุภเชยมีเฮ้พระสุภเชย
หลวงพ่อพัดองค์กี่บาทเนี่ย
ยี่สิบ เฮ้ยองค์สองร้อย
ฮะ องค์ละยี่สิบบาท
องค์สองร้อย้
โอ ย ราชาพยัคฆ์นะครับ
เออ เดีย นี่บาซิลาเลอร์ นี่การเลอร์ดูสวยนี่
เห็นไหม
นี่
องค์เท่าไหร่บางศิลา
สองร้อยเหมือนกัน นี่จุกระเชย
หลัง หลังหง
หลังหง นี่จุฬามณีองค์ละพัน
ไหน
องค์ละพันสองจุฬามณี
ปีไหน
จุฬามณีเนี่ย
อ๋อ เป็นองค์เหรอ
อ่าอาเวท
พันสองเขาเรียกอะไรเป็นสีเขียวเนี่ย
ใช่ ยาลงยา
ทองยายสีเขียว
อ่า
เนื้อทองทิพย์เงา
จะทำที่มาดูมีบอก อันนี้ พระเจ้าจุกระเชยเนี่ยสัตว์เซา
อ๋อที่ดังๆที่ กำลังดังๆเหรอ
ใช่จากลังๆเดียว ส่งกันสองพันกว่า
สองพันเท่าไหร่
ส่งลังละสองแสนกว่าลังร้อยองค์
ลังหนึ่งนะสองแสนกว่า
อ่าตกลังองค์สองพันกว่า
อ๋อเจอ
นี่ นี่เกยโยพ่ออยู่เชียงราย ท้าวเวสยัน
องค์นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท ตอนนี้ท้าวเวสมาดังนะครับมาแรง
มาดังมากเลยไม่มีขาย
โอ้องค์นี้สวย
ใช่ สวยไปหมดแล้วมีตาเนี่ยสวยของพัดเนี่ย มีตาของพัดเนี่ย
ปิดตาจัมโบ้ไหมครับเนี่ย
ธรรมดามีสองรุ่นนี่รุ่นสองรุ่นแรกหมดแล้ว
รุ่นสอง
ร้อยปี
องค์ละ
ลงสองร้อย
องค์ละสองร้อยบาท
อ่าออกใหม่
สองร้อยหมดเลย
ใช่สองร้อยหมดนี่ร้อยเดียวพ่อรวย
ชนะจน
นะจนร้อยเดียวพ่อรวย
โอ้แสดงว่า มีมาเอามาทีนึงเป็นลังไงเหรอ
มาที่เจ็ดลัง
เจ็ดลัง
ไลฟ์สดทุกคืน
ช่องอะไรครับ
ทิกตอก
ไลฟ์ TikTok เลยเหรอช่องอะไร
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ใช่พระใหม่ลูกชาย ลูกชาย
ไลฟ์ไลฟ์เองใช่ไหม
ลูกชายไลฟ์เองทุกคืนลูกชายไลฟ์
อ๋อลูกหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ใช่ไลฟ์ตอนสองทุ่มสว่างเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
อย่าไลฟ์พระใหม่หมดเนี่ยวันนี้ที่พระมือสองหมด
อันนี้
ช่องตัวเอง
หลวงพ่อ หลวงปู่สวง
นี่หลวงพ่อคูณ
โอ้องค์นี้สวยดีหลวงพ่อคูณ
นี่หลวงพ่อคูณนี่รุ่นนี่รุ่นกรรมการเนี่ยแพง
หลวงพ่อคูณเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อย
พร้อมเลี่ยมนะสองร้อย
ใช่ ปีสามเก้า นี่หลวงพ่อคูณ รุ่นกรรมการนี่แพงหน่อยพันเดียว
หลวงพ่อคูณ
นี่ยอนนี่ก็ร้อยเดียวเนี่ย ยอมปีสามเก้าเนี่ย
ไหน
อืม ยอมปีสามเก้า ร้อยเดียวเนี่ย
องค์ละร้อย
ใช่แท้ๆด้วย ที่ขายสามร้อยเนี่ยขายร้อยเดียวเอง
หลวงพ่อคูณนั่งยองๆองค์ละร้อยนะครับ
ใช่
อุ้ย
ที่ขายแพงขายถูก ขายอยู่ได้
หลวงพ่อสมบูรณ์
สมบูรณ์นี่ก็ร้อยเดียว
โอ้เหมือนเนื้อเงินเลยเนาะกระไรเงินนะ
อะไร อาปาก้า
เอาปากกา
อ่า นี่หลวงพ่อคูณ ปีห้าเจ็ด ที่กล่องห้าร้อย
อะไรนะเนี่ย
กล่องละห้าร้อย
กล่องละห้าร้อยบาทคู่โอ้ยสวยดิรูปเหมือน
ถ้าที่ขายเป็นพันเนี่ย ของแท้รับประกัน นี่หลวงพ่อจงรับประกันแท้ทุกองค์ หลวงพ่อจง
หลวงพ่อจง
ต่างนอก
องค์ละ
องค์ละสามร้อย
สามร้อยบาทพร้อมเลี่ยมนะครับ
ได้ ของแท้ นอกนั้นพระทั่วไปหมดแล้วแต่ดูกันเอง
อืม
นี่พระดูกันเองหมดพระเหมาตามบ้าน
ไหนมีนำเสนอมีแค่นี้เหรอ
ใช่
ทีเด็ด
แต่ที่เด็กพวกเนี้ยพระเนี่ยที่เด็ด
ทีเด็ดหลวงพ่อพัด
ใช่ขายเป็นหลัก
ขายดีหลวงพ่อพัดเนี่ย
ขายดีมาก พระก็ขายของป๋องคนเดียวคนอื่นไม่ขาย ขายของป๋องสุพรรณคนเดียว
อ๋อนี่เป็น ป๋องสุพรรณสร้างใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ อ่าป๋องสุพรรณ
ป๋องสุพรรณการันตีโอ้มี ต้องเป็นแบบนี้
เหรอ เหรอ กลับมาลูก นี่ไง เออแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม ลูกเก็บร้านแล้วลูก ลูกเก็บร้านแล้ว นี่ไงเห็นไหม
ผมคนรวยครับ
เนี่ยเขาเลย
โอ้พาเยอะพาเยอะป๋าจะเก็บร้านแล้ว
เย็นแล้วมาเช้า
โอเค ครับผมมาทุกวันไหมเนี่ย
มาทุกวันครับ
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ